เปิดตัว สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เขามาฮอดร้านไอติมแล้วครับโอ้ฮอดเกาะลอย มาฮอด เกาะลอยนะครับศรีราชาครับ ชลบุรีป้าดคนเยอะมากพี่น้องครับอะหยะเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่เคยมานี่ครับ งานลอยกระทงเกาะลอย นะครับงานเป็นหอดวันที่25วันจันทร์พี่น้องครับ
ป้าบางคน
ผล FC สาวหน่อยใส่เสียมาแล้วผลโอ้กระจกรถเขาก็ไล่แท้
ล่างกระจกเนี่ย โอ้ย
สุดยอดเลยครับ
ป้าของคือลายแท้
น้องอิงกำลังนำก้นมาครับพ่อโจกับล้อยาสุภาพ กำลังนำก้นมาคือกันครับ ยาสุภาพก็ไปไทย fitting นะครับคือกัน นะครับ ป๊าดของอยู่ของกินอีพ่อแม่ข่อย เสียผู้สาวกะไร ผู้บ่าวผู้เพลว ลูกเด็กเล็กแดง สุดยอดนะครับบูถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาทำการแสดงที่นี่นะครับ หวังว่าปีต่อๆไปคงจะได้มาอีกเนาะพี่น้องครับ รถก็เมาอะไรบ่ได้ล้างจักเที่ยพี่น้องครับ ไปแต่งาน ยามเว้นงอนยามกลางคืนมางาน มื้ออื่นกับพ่อกันอยู่ทางบางพีครับ เอ้ยเป็นแต่ยางมวนเนาะวีเนาะ แนวอยู่แนวกินดู
มีทุกอย่างเลย
แต่ว่าอยากกินไอติมร้านแรกนะมากิน เห็นบ่ ย่างออกมาซื้อไอติมก็ได้เหรอ
อ๋อ มันเป็นเจแอนคือเราแถวไม่ได้อยู่ว่าน่ะเวิร์กข้างๆทางข้างๆไว้ว่าหันไหม
ใส่ เจนมุงจีบบ่
แม่น บ่แม่นเราไม่เห็นใจ
ปานบ่คือเรียนก็มี พูดอ่ะ อ่อนสอนหลานแนวอยู่แนวกิน ปาดงานเพิ่นก็ยิ่งใหญ่คักเลย เรามาลุ้นกันพี่น้องครับหน้าห้านสาวน้อยสิน้อยสิหลายซ้ำใด
พี่นนท์ระวัง โอ้มีอันนี้พร้อม
เออร้านนั้นตีเลย แบบร้านบูบูตีเลย
ปลาตัวบักใหญ่เลย
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมัง นี่ของมักบอสจัว ม่วงหน่อย
ขาหมูเยอรมัน
โอ้เฮ็ดดีแท้
โอ้บ่มีมันเลยเบิ่ง
โอ้ตื่นเต้นครับเชิญชวนพี่น้องเลยครับมีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะลอยดีของคุณอีหลีครับ
หมึกทาโกะ
โอ้
สวัสดีค่ะเจนนท์แม่บีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แมวล่าแมวเอ
ครับโอ
เข้าไปคนกำลังเยอะ
้ ครับผม โอ้พี่น้องคนจำได้นะครับ
โอ้ทั้งกินเต็มเลย
โอ้คันไหนมาแต่เป็นเว้นเนาะ แล้วครับ ฝากพี่น้องครับวันที่11นะครับเปิดกอง11 12 2วันนะครับเปิดกองไทยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับอยู่วัดบางปิงสมุทรสาครพี่น้องไปเล่นไป เที่ยวไปเยี่ยมไปยามกันได้นะครับ เวทีเขาไปตั้งอยู่นั่น2 มือเลยครับพี่น้องครับ มีมือนั่นแต่ยิงอันนี้มึงตุ๊กตาดู <laughs> 0.5บ่ชัด คนดู โอ้คนพี่น้อง บ้านฮักองยิงอ่ะ คนนี้พอกอบพอเอียงเนี่ยนี่
พยาบาล
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังนำกดมาพยาบาลไปรีบๆเลยพยาบาล
พยาบาลพยาบาล
โอ้
เสี่ยนนท์ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยางว่าเบิ้งรถเจ้านี่ยางว่าเบิ้งรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เห็นผู้สาวอะไรเบิดเจอเบิดเจอเนาะ
ตาใหญ่เลย
มาฮอดโดนแล้วบ่ครับ
มาฮอดระบายสองหมดเด้นี่
เอาเดี๋ยวอีหลากำลังเข้ามา ครับ
รถเขามาขึ้นนี่บ่ครับ
แมนครับ
อ้อมเราเรียกเขาเลยนะครับ
ครับ
บอกเราไปรัดลูกสาว พอมันเลี้ยวบนที
ออนทัวร์4 มือรอบนี้ครับพี่น้องมาให้กำลังใจก็ได้หลายมีบางพี มี ของหลวงปทุมนะครับ บางพีอยู่2 มือ ร้านของอยู่ของกินมันสะอาดสะอ้านไปตากินเนาะ
น้ำผึ้งมะนาว โอ้น้ำผึ้งมะนาวก็มี อันนี้ยังไง
บุฟเฟ่ผลไม้ปั่น
ทำงานเจ้าพ่อบ้านเฮาเลยนะเนี่ย
คนละแก้วอันนี้เจ้าของแก้วกาแฟแก้วนิติติ
บ่แม่น
แก้วอีหยังก็คืน
เอิ้นบ่ถูกย้านเอิ้นผิด แก้วเยติบ่
เยติดิ แก้วอีหยัง
โอ้ยมันหลาย
เออพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องภาพก็ไล่ๆอย่างน้อย อยากเห็นบรรยากาศภายในงานครับ
อยากได้ส้มอันนี้ กินบ่
สมจิริตนี่บ่
เดี๋ยวย่างออกมาซื้อ น้องเพิ่นเหลียวเบิ่ง
<laughs>
มันจะดึกหน่อย
สรุปแล้วเฮาขี่มาฮอดพี่ เจ้าของอยากกินอิหยัง ตามเร็วเบิ่ง
หลายอย่างอยู่
บ่เขาก็อยากกินแต่ไอติมแท้
ย่างไปซื้อที่คันย่างไป ไปที่ละ
ฝากทางเขาไหมป้าไอติมไหม
9 นาทีเนี่ยตอนเนี้ยถ่ายคลิปมาครบ9 นาทีแล้วเนี่ยเอา
ไอติมยังไงเพิ่นขึ้นเนี่ยครีมขาวดีจัง เนาะไอ้ของว่าบ่ ละมุนเลย เอาหลังเวทีเลยด้วยนี่ไหม รถบัสจอดใส่ล่ะ ถึงแล้วหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้พี่บอลมาจอดทับตัวเด่นเด่นดิ ไม่ยืนทับอยู่นี่ดิ โอ้พี่บอลคนขับรถบัสฝากพี่น้องก็ไปกดติดตามเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ก็มาสาย FC อุ๋งอิ๋งเลยครับนี่ ผู้นี้เพิ่นมาขับรถแทน พี่ธนดลนะครับ บรรยากาศดีไร เห็นพีเอดีขึ้นนั่งร้านไทยน้องงามหลายเนาะพี่เนาะ
แม่น
สุดยอดเลย
โอ้มีเรืออยู่หลังเวทีเลยเด้อเนี่ย
ได้ร้อยกระทงแทนละห้องมือเนี่ยเนาะ
ใส่กระทง
เอากระทงในรถห้อยดิ
โอ้เบิ่ง
ว้า
ป้าบรรยากาศแม่
ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าด
พวกเรารถบัสมาจอดพี่แล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะเฝ้าปีคลิปเลยเดี๋ยวไปยืนแคป
ท่าเรือเลยเด้อ
หน้าจออยู่หม่องทะเล
โอ้ผู้น่าเบิ่งอันนั้นอิหยังน่ะเขาเอิ้นว่าอิหยัง แพจ้ะ ป้าบรรยากาศดีคัก
ข้างในก็จอดได้อีก สองคัน
โอ้สุดยอดที่บรรยากาศยามเว้นก็ยิ่งงามจังเนาะ
งามครับ
ป้า
รถบัส
ด
ไม่ได้มาจอดนี่พวกวิวทั้งโฮมทั้งหยังเย็นดีให้
โอ้เนาะ
สามคันจอดอยู่ข้างใน
รับอยู่อีก3 คืนต่อกันรถเปียงล่ะ
คืออยู่ครับ
<laughs>
<laughs> เมาหอยแล้ว
เฮ้ย
หอยแมงภู่ไหม
โอ้
หอยแมงภู่50 บาทถุงคำนี้เนาะเพิ่นเอาขึ้นมาสดๆเลย
ป้า
เอาขึ้นมาซองนี้เนาะ
ด มีอยู่บ่ตอนนี้
เพิ่นเอาเมื่อเบิดแล้วครับ
บ่
แม่นครับตั้งแต่เป็นเว้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าด
ตาหล่อเลยสวัสดีค่ะ
อยู่ใส่กันครับนี่
อยู่ชัยภูมิ
เอาอยู่บ้านใด
อยู่บ้านข่าว
อ๋อบ้านเดียวกันเลยตัวนี้ผมก็อยู่โน้นน้อยไหม
นะ เจ้าอยู่โน้นหน่อย
เมน
แม่ดีสวยแม่ดีเลย
ครับ
พี่บุญถ่ายรูปค่ะถ่ายได้ไหมคะ
ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
หนูถ่ายยังลูก อ๋อให้น้องเข้าก่อนให้น้องเข้าก่อน
เอารถใครเอ่ยมาแล้ว
มารอตั้งแต่บ่าย
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ